อยากให้ลูกเป็นอย่างไรให้อ่านหนังสือแบบนั้น เราอยากให้เด็กของเราเป็นอย่างไรห้องสมุดก็พยายามเลือกหนังสือที่มันสอดคล้องกับกระบวนการของ EF แต่ก่อนที่เรายังไม่ได้อบรมเรื่อง EF นะคะเราก็จะเลือกเลือกหนังสือที่มีภาพสวยนะคะแล้วก็มีตัวหนังสือโตๆนะคะผู้แต่งที่เชื่อถือได้หรือว่าได้รับความนิยมอะไรเงี้ยแต่พอเราไปอบรมเรื่อง EF มา เวลาเราเลือกหนังสือเนี่ยเพ่งไปที่เนื้อหาของหนังสือด้วยว่าหนังสือเล่มที่เราเลือกเนี่ย มันสอดคล้องกับ EF ข้อไหนไหม
หนังสือดีที่ผ่านการคัดสรรถูกนำมาวางไว้ให้เด็กๆที่เข้ามาใช้บริการได้เลือกอ่านกันอย่างเพลิดเพลิน แตกต่างจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งเสียงและภาพเคลื่อนไหวถึงตัวเด็กอย่างรวดเร็ว อัดกระแทกต่อเนื่อง ทำให้สมองของเด็กไม่สามารถประมวลข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ แต่หนังสือคือสื่อที่เด็กเป็นผู้เลือกได้ เลือกจังหวะเวลา ช้าหรือเร็ว ตามลำดับความคิด และจังหวะอารมณ์ของตนเอง หนังสือจึงเป็นสื่อที่ดีกว่าในการวางรากฐานการพัฒนาทักษะสมอง การอ่านเปิดประตูนำทางผู้อ่านเข้าสู่โลกใหม่ เกิดสมาธิ สร้างทักษะในการจดจ่อใส่ใจ พิจารณาไตร่ตรอง คิดวิเคราะห์ จับความหมาย สะสมความรู้ความจำ สร้างระบบคิดไปสู่ทางเลือกที่ยืดหยุ่นในการแก้ปัญหาและการดำเนินชีวิต ทุกวันอาทิตย์ที่สองและสี่ของเดือน ครูแจงจะจัดแจงแบ่งหนังสือส่วนหนึ่งจากห้องสมุด ใส่รถมินิโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ หรือรถอ่านฉัน ขับตระเวนออกไปในที่สาธารณะ ที่คนหมู่มากมารวมกัน เปิดกำแพงขยายขนาดของห้องสมุดให้กว้างออกไป ครอบคลุมทั้งชุมชน ชวนทุกคนมาช่วยกันปลดปล่อยศักยภาพของหนังสือด้วยการอ่านฉัน
ไหนปลาปลาอยู่ไหนปลาปลาเออปลาตัวใหญ่ๆ
ขณะที่พ่อแม่กำลังจับจ่ายใช้สอย เด็กๆก็จะเข้ามาเลือกหนังสือ นั่งลงอ่าน หรือเลือกที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทำมือที่ป้าแจงจัดให้
เด็กก็จะมีการได้ EF หลายข้อค่ะ และเขาจะต้องมีความมุ่งมั่นอดทนที่จะทำจนกว่างานจะสำเร็จนะคะสำเร็จประกอบเป็นชิ้นนะคะมีการวางแผนและสุดท้ายก็จะมีมีการประเมินตนเองว่าพอใจหรือไม่พอใจ
เกิดเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ขึ้นมารอบๆการอ่านฉัน ครอบครัวได้มาร่วมกันทำกิจกรรมสานสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมสร้างสุขที่เกิดขึ้นในห้องสมุดใหญ่ เปิดกว้าง ซึ่งแม้แต่เด็กเล็กที่ยังอ่านหนังสือไม่ได้ หนังสือก็ยังเป็นสื่อที่ดี ที่เอื้อให้เกิดการเล่า คือการอ่านให้ฟัง ผ่านน้ำเสียง ลีลา และความรักจากตัวพ่อแม่เอง
นี่แฮปปี้เจอไข่หนึ่งฟองแล้ว ไหนจับไข่ดิมือจับไข่
ส่วนในสมองน้อยๆนั้น เซลล์ประสาทกำลังแตกแขนงออกไป เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายที่อบอุ่นและแข็งแรง เมื่อเอาการพัฒนาเด็กเป็นตัวตั้ง ทุกคนทุกส่วนในชุมชน ทั้งพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครู รวมทั้งบรรณารักษ์ ผู้มีหัวใจเพื่อเด็ก ก็สามารถใช้ภารกิจหน้าที่ของตน เข้ามาหนุนเนื่องอย่างสร้างสรรค์ ใช้ทุกโอกาสอย่างมุ่งมั่น เพื่อร่วมกันสร้างเด็กและเยาวชน ให้เป็นพลเมืองคุณภาพในวันข้างหน้า
คิดว่า EF เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาเลยล่ะค่ะ